ไม่เชื่อใจกูว่าเสียดาย
Come on, let's bring it together. Nothing's gonna stop.
Translocating.
Let's shoot for a new high score.
Attack commences in 30 seconds.
All systems operational. D.Va, ready for combat. Love, D.Va. Come on, come on.
No. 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 No.
5,
No เหรอวะ
3, 2, 1. Attack commences. Escort the payload.
ไปแล้วหนึ่ง
เนี่ย
ไม่ไปเหรอเนี่ยไปแล้วหนึ่ง
เออ เฮ้ยติดเหี้ยอะไรเนี่ยไอ้สัตว์
ติดครือติดครือ ฮะไงล่ะ CO เขาเก็บให้เรานะครับ
Up the tempo.
โอ้โหอะไรวะเพิ่ง maximum charge ตายกันหมดแล้วกูจะยิงใคร
Audio medic. Yeah, let's move it, people.
นอนเข้ามา contain แล้วนอนเข้ามา contain แล้ว
ตอนตัวไหนเอ่ย ใครอ่ะใครมึงไล่ยิงใครอ่ะบอกด้วย
ทหารอยู่นี่ ทหารผ่านศึกอยู่นี่ ลงมาแล้วทหารผ่านศึกลงมาแล้ว
ครับมาแล้วครับ
โอ้โหจอยยิงเลย
ทหารผ่านศึกอยู่ข้างหลังทหารผ่านศึกอยู่ข้างหลัง
รู้เหรอกล้ามันเลย เออ
นี่ไงล่ะ
สวัสดีคุณผู้ชมนะครับ
เอาเลย
นั่น
เลิก
ไปจะมาโป๊บมันจะมาโป๊บกู เอาพี่โอกู
โอ้ยทหาร
มันอยู่ไหนไม่รู้
มึงอยู่ทุกที่เลย
เวนกูแข็งกูแข็งคุณผู้ชม
ต้องอยู่ทางขวาทางขวาทางขวา
I hope nobody
สวัสดีฮันโตฮันมอง
You feel that?
ฮันโซโลเอือ ฮันโซโล ฮันโซโล
Thank you. Are you in need of personal Yeah, time to heal up.
โอ้โหตายนั่นน่ะห้องนั้นน่ะคุณคามเลิฟ
เรียบร้อย
อากิเต้
ไกเต้เข้ามาเล่นคนเดียวหล่อม
อืม
น่าสงสาร ห้องเชือดเลยใช่
เหี้ยแล้ว
คุณคามเลิฟไม่ควรที่จะเข้าไปในห้องนั้นเนี่ยครับผม
เรียบอ่ะ
เออ EMP ไปดิคุณผู้ชม
ข้างหลังสิข้างหลัง
ฆ่ามันฆ่ามัน
อุ้ยไอ้ฮันโซอยู่ข้างหลังอีกที
Maybe what? Nani? No damage, no damage, no life, no damage, no damage.
ไม่ฆ่ากูหน่อยเหรอ ไม่ฆ่ากูหน่อยเหรอ
คุณเรา what คุณเรา what เรียบร้อยซ้อนย้อนมาข้างหลัง
โลฟอร์มโฮม
ย้อนมาข้างหลังนี้ก็
โลฟอร์มโฮม
หนีไปได้เลยครับ
โอ้ยพ่อเป็นฮิตาชิอะแช่จังเลยสัตว์
นี่แต่ชิแช่บ่อยอะ
เป็นตู้เย็น
ไวโลแล้ว
ไปเลย
โอ้โห
อือหือไม่น่าพุ่งเข้าไปหาโซนไอ้ฮันโซอยู่ข้างหลัง
เอา
ซ้าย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  ซ้ายซ้ายซ้าย
กันตัวอยู่ข้างหลัง
ฮันโซหนึ่งฮันโซหนึ่งฮันโซหนึ่งโหโนวันโนวันจบจบกลางโลกก็จบ
มึงอยากฮีไง
กลางโลกเลย
โอ้โหติดแถบ
สวัสดีคุณครามเลิฟด้วยนี่ครับ สวัสดีคุณสกายเต้ด้วยนะครับผมสกายเต้เข้าห้องหมดแล้ว
อืม
เออ
ไอ้นั่นตาย
ข้างหลังเข้า ข้างบนรถทัวร์มีคนนึง
ใครไปซื้อการ์ดวะ
มีช่องแนะนำช่องที่เล่นไอ้นั่นน่ะ
บัดดี้ไฟเนี่ยนะ
เออหรือมันไม่ค่อยนิยมกันแล้ว
ไม่รู้ว่ะ
หายากนะมีแต่แบบ
มันมี ร้านการ์ดแถวบ้านเหรอ
เด็ก ไม่ไม่เด็กไม่ก็ไปนี่ไงหมูการ์ดเกม
โซ่อีกแล้ว
โดเซนทันเหรอเอ้ยอะไรนะเดอะมอลล์เหรอ
มันอยู่เมเจอร์
อ๋อ หมูการ์ดเกม
ไอ้เหี้ยมังกร
ไม่ได้อยู่สวนกุหลาบแล้วเหรอ
ORC มันไม่อยู่แล้วอะ
วาซีอยู่
ไม่อยู่หาไม่เจอ
เอ้า
อ้าว
คอมบ้านแน่
What the hell man
ไอ้เหี้ยมันซีนะไอ้สัส
มีหมูการ์ดเกมสวนกุหลาบไง
Play of the game.
อืมแต่ไม่ชอบไอ้หมูเท่าไหร่มันไอ้นี่ไม่ดีเขาเรียกว่ามัน แนะนำไม่ดี
มันไม่เป็นระเบียบอะ
อืมเหม็น
โอ้โหเล็งอย่างนานอ่ะ
<laughs> เล่าย้อนงี้ก็จบเลยว่ะ มั่วเลยแหละมั่วเลยอ่ะ
เอา อะไร